ต่อเนื่องจากการปั่นสมุนไพรเด้อค่ะ มื้อนี้ยายซูซี่สิมาเว้าต่อเรื่องดอกเข็ม ซึ่งเฮาก็เอามาปั่นนะคะ เมื่อกี้มีการปั่นอยู่เด้อค่ะ แต่ตอนนี้สิมาบอกเรื่องดอกไม้ ดอกไม้ที่เฮาเห็นว่าสวยงามเนี่ย มันสามารถเอาไปเฮ็ดยาก็ได้ เอามาปั่นเป็นอาหารก็ได้ เอาไปประดับจานอาหารก็ได้ค่ะ สรรพคุณของดอกเข็มแดงบ่คะ ฮากของเขาเนี่ยที่สามารถขับเสมหะบำรุงธาตุได้ค่ะ วันเนี้ยยายซูซี่มีความสุขที่ได้เสนอนำเรื่องแบบนี้มาบอกพี่น้องเฮา พี่น้องเฮาสิได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริง โดยการที่ เอ้า ปลูกดอกไม้แล้วสิเฮ็ดจั่งใด บ่อยากถิ่ม อันนี้พี่น้องเฮ็ดตามที่ยายซูซี่บอกเด้อค่ะเด้อ